ผมขอชวนคุยประเด็นหนึ่งที่ผมสังเกตมาเยอะแล้วก็คือเรื่องของรถแบรนด์ไม่จีนที่นำเข้าจากจีน ว่าเฮ้ยมันมีสภาวะที่อาจจะยังไม่เห็นโลงศพนะวันนี้ แต่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน จากการที่เขาตั้งราคารถที่ขายในเมืองไทยห่างจากจีนค่อนข้างมากมี gap เหลืออยู่เยอะ มีโอกาสที่เราจะติดดอยได้อนาคต เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันเพราะอะไรนะครับอ่ะมาอย่างแรกก่อนคือ เอ๊ะทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสังเกตครับ สิ่งที่ผมอยากให้สังเกตก็คือ แบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนเนี่ย แต่เดิมอ่ะเขาเคยมีการขายรถในราคาที่สูงพอสมควร เพราะมีการนำเข้าจากต่างประเทศเสียภาษีค่อนข้างเยอะ เช่น Volvo เนี่ย เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ รุ่นเดิมที่มันเป็นเรื่องสันดาปก็ขายกันในราคา สี่ ล้าน ห้า ล้านกันเป็นเรื่องปกติเนาะโดยเฉพาะรุ่น Inscription ที่สูงๆอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอมันมีการนำเข้ามาจากจีนเนี่ย ปรากฏว่าราคาป้ายที่ติดอยู่ก็ไม่ได้ลงมามากนะ อย่างตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ที่เป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าของ Volvo ที่นำเข้าจากจีนมาเอง ก็ราคาลงมาขายอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้า สี่ล้านแปดแสนเก้า ซึ่งตอนแรกผมก็หลงคิดไปเหมือนกันว่าเออก็เป็นราคาที่ดูโอเคนะ น่าจะ recommend ได้นะครับ เราถึงขั้นมีการแนะนำไปเมื่อช่วง Motor Expo ว่าน่าซื้อ แต่พอมานั่งพิจารณาอีกทีนึง มันเป็นประเด็นที่ผมไปเอะใจตอนดูคลิปของนัตเตอร์ Autolife Thailand นะว่านัตเตอร์บอกรุ่นนี้แพงเกินไป ผมว่าเอ๊ะเหรอ เราก็เลยไปดูราคาที่จีนแล้วก็ได้พบว่าเออว่ะ ถ้าที่จีน สอง ล้านกว่าๆเมืองไทย สาม ล้านบวกมาล้านหนึ่งก็น่าจะเป็นระดับกำไรที่พอเพียงแล้วไหมสำหรับ Volvo ตัวนี้แต่เขาอาจจะไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องลดราคาลงมาขายขนาดนั้น เพราะว่าแค่ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ก็ขายได้อยู่แล้วขนาดตั้งราคาเท่านี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาแห่งความน่าเป็นห่วงสำหรับคนที่จะซื้อรถยี่ห้อแบรนด์จีนที่นำเข้ามาจากจีน รถที่เข้าข่ายพวกนี้มีอะไรบ้างอ่ะ Volvo ผมพูดไปแล้วนะครับ Volvo เอ เอ็กซ์ เก้าสิบ เค วี ห้า Mini Cooper ที่เป็นตัว สาม ดอเนาะแล้วก็ Aceman นำเข้ามาจากจีนเหมือนกัน แล้วก็ตัว John Cooper Works ทั้งหมดของ Mini แต่ว่าใช้เครื่องยนต์กลไกแบตเตอรี่ตัวเดียวกับนี้ แล้วก็พัฒนามาจากพื้นฐานของตัว Great Wall Motor พัฒนาร่วมกันนะฮะเขาเขาเป็น partner กันในจีน มีอะไรกันที่นำเข้ามาจากจีนแล้วมี margin มี gap เยอะอยู่นะครับอ่ะอย่าง Zeekr เนี่ยเอาจริงๆ คือแบรนด์มาดูทรงไม่จีนแล้วเนาะแล้วพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมันก็มีขอบของ margin ที่มีอยู่พอสมควร เพราะว่าด้วยตัวรถที่หน้าตาสวย แล้วก็คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์มันดูทรงโอเคเลยทีเดียวอ่ะมีการเทียบเคียงมันกับ Volvo ได้ด้วย ก็เลยทำให้ราคาที่ตั้งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยราคาดีนะ แต่ margin ที่เทียบกับที่จีนก็ถือว่าสูงเช่นเดียวกัน นั่นคือรถในกลุ่มที่เรากำลังมอนิเตอร์กันอยู่ คราวนี้ถ้าเราคิดจะซื้อเนี่ยเราควรคิดยังไงนะครับ จากตัวเลขที่ผมมอนิเตอร์อยู่เนี่ยมันมีข้อมูลตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า เอ๊ะ แล้วความต่างระหว่างราคารถที่ขายที่จีนกับไทยอ่ะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงควรจะเหมาะสม ซึ่งช่วงแรก ๆที่เปิดตัวเนี่ยส่วนใหญ่รถเกือบทุกรุ่นไม่ว่าจะ บี วาย ดี Aion อะไรเงี้ยเปิดตัวราคาแพงกว่าที่จีนเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Car Tea Channel ไม่อยากรับสปอนเซอร์จากรถสี่ล้อจะได้ตัดเต็มข้อเนื้อหาตรงฉ่ำๆเพื่อผู้ดู ใครงบน้อยแค่ subscribe ใส่กระดิ่ง งบเยอะหน่อยเราติดแท็กของเราใช้จริงแล้วชอบใจ คลิกซื้อได้ผ่านลิงก์แท็กสินค้าด้านล่างสนับสนุนกันตามกำลังสะดวกก่อนพวกเราจะจมหนี้ขาที่ตามชื่อช่องกันจริงนะครับ แล้วพอเกิดสงครามราคาคือแต่ละ segment เริ่มมีผู้เล่นเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มเกิดการฟาดราคาขึ้นมาอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยตัว บี วาย ดี Atto สาม จากเปิดตัวล้านสองตอนนี้ต่ำสุดเท่าที่เราเคยเจอคือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือ Neta V จากที่เปิดตัวประมาณ ห้าแสน กว่าแล้วว่าถูกแล้วใช่ไหมตอนนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แถมเข้าไปคุยกันกระซิบก็อาจจะได้โปรโมชั่นมาเพิ่มก็ได้ ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า margin ที่อยู่ระดับประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ารถรุ่นไหนอ่ะมี margin ของราคาที่ห่างจากจีนมากขนาดนั้นอ่ะแล้วมันขายไม่ออกหรือมันเริ่มอยู่ประมาณกลางอายุตลาดหรือมันมีคู่แข่งที่ค่อนข้างเหนียวเหนียวเข้ามาฟาดแล้วกระทบกับยอดขายโดยตรงอ่ะมีโอกาสที่ค่ายรถเหล่านี้ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนแต่นำเข้ารถมาจากจีนน่ะจะลงราคามาอย่างตัวแรกที่เราเห็นแล้วก็คือตัว Kia อี วี ไฟว์ รุ่นล่างที่ลดราคาจาก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นั่นเองซึ่งยังมี margin เหลือจากที่จีนนะครับที่ขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน กว่าบาทเลยทีเดียวเปอร์เซ็นต์ของราคาเนี่ยเลยอยากจะเตือนไว้ว่าถ้าคุณอยากมองความคุ้มค่าถ้าราคารุ่นล่างสุดนะสมมุติที่จีนขายอยู่ล้านหนึ่งอะแล้วอยู่เมืองไทยอ่ะขายอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้าล้านหกอย่างเงี้ยมีโอกาสที่คุณจะติดดอยได้สูงในอนาคตเลยเป็นข้อสังเกตของผมนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดไม่ดีเขามี margin มีช่องที่จะสามารถลดราคาลงมาสู้ได้ชัดเจนเลยแต่เรามาดูตรงข้ามว่าแล้วต่ำขนาดไหนถึงจะเรียกว่าโอเคย่านต่ำสุดที่ผมเห็นนะตอนนี้ก็คือจะอยู่ราวๆประมาณบวกจากจีน สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะหลายรุ่นเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขเหล่านั้นแหละอย่าง บี วาย ดี Dolphin ที่เพิ่งกระแทกราคาลงมาเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะหรือว่า Neta V เนี่ยก็ลดลงมาจนอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แหละสิบ กว่าๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากราคาบวกที่จีนขึ้นมาผมเลยคิดว่าถ้าคุณมองหาความเหมาะสมเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณ range ที่บวกมา ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่จีนนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมในการที่จะเลือกซื้อแต่ถ้าคุณอยากได้ความคุ้มค่าจริงๆก็คือต้องรอให้มันลงเหลือมาไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขราคาที่จีนถึงจะมีความเสี่ยงในการติดดอยน้อยกว่าของคนอื่นๆเขานะครับนอกจากนี้ยังมีอะไรที่ควรพิจารณาอีกไหมก็เราคงไม่สามารถไปชวนเพื่อนมาซื้อเพื่อทำให้ยอดมันไม่ตกแล้วก็เขาจะไม่พาเราติดดอยไปได้นะครับแต่ก็ได้ขอแต่ภาวนาว่ายี่ห้อที่เราเล่นอยู่อ่ะเขาจะไม่หักหลังเราแล้วกันนะโดยเฉพาะยี่ห้อเยอรมันนี่ดูจะยังไม่มีแนวโน้มตรงนั้นนะครับแต่อนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าเวลาเขาลดเขาก็จะแอบแอบลดกันสำหรับพวกค่าย luxury พวกนี้เพื่อไม่ให้เสียราคาหรือดูภาพลักษณ์เสียนะครับก็ลองติดตามมันต่อไปแล้วกันเนาะว่ามันจะมี อันไหนไหมที่หักหลังผู้บริโภคแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Mazda ที่กำลังจะเอา หก อี มาจากเมืองจีนมาขายในเมืองไทยอ่ะถ้าสมมติเปิดราคามาผมเดาว่าล้านสามล้านสี่เนี่ยขายไม่ได้มันจะมีการทุบราคาลงมาให้เท่ากับตัว Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ที่บวกโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษลงไปแล้วไหมหรือจะมีคันไหนไหมที่อยู่ในซีรีส์นี้เพื่อนๆชอบคันไหนหรือสงสัยคันไหนพิมพ์มาถามกันตรงข้างล่างพิมพ์มาบอกตรงข้างล่างกันได้นะครับผมแล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็อยากที่จะรบกวนทุกคนว่ารบกวนสนับสนุนช่องด้วยช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น affiliate link หรือการ subscribe ช่องถ้าเกิดว่าไม่มี budget ในการซื้อของนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับและยังไงก็ขอฝากเนื้อหาดีๆแบบนี้จากช่อง คาที่ชาแนล ช่องที่อยากให้คนไทยซื้อรถแบบรู้ทันครับ